กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเมื่อทุกคนทุกท่านบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ตู้คำกับตู้ซิดพี่น้องเอ้ยก็ได้เดินทางมาเฮือนน้องมะนาวเนาะก็มาเล่นมายามทักทายกันในช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ยอยู่ทางเฮือนน้องเพิ่นก็มีเอาบุญเนาะมื้อนี้เอาบุญพี่น้องเอ้ยอ่าก็สิมีเสียงเทศน์เสียงรำหน่อยเด้อเนาะเสียงพาสวดนั่นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากที่ว่าทำพิธีเฮ็ดบุญเสร็จเรียบร้อยเพิ่นก็ได้สวดทำพิธีตอนเช้าเนาะตักบาตรหยาดน้ำพี่น้องเอ้ยก็สิมีเสียงเทศน์เสียงหยังได้เด้อเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเอาบุญน้ำกันอ่าฟังเสียงเทศน์เสียงรำก็ฟังแล้วก็สบายใจเนาะพี่น้องเอ้ยไปถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นไปหาทางน้องมะนาวกับตุคำและตุชิดเด้อพี่น้องเด้อก่อนขึ้นไปก็ฝากหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตุคำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจตุคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะตุคำก็จะได้มี คลิปใหม่ๆลงช่องให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมหับเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไปลุยพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมากันอยู่ที่เฮือนน้องมะนาวคือเก่าพี่น้อง
โอเคพี่น้องกันเนาะตามภาพมากันอยู่เออน้องมะนาวคือเก่าเอาไอ้สบายดีตัวเด้อ
สวัสดีตู้ อืมสวัสดี
แม่คือไอออกแหกแค่บอก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้เช้าแล้ว
ไก่เช้าได้เป็นไข่บ่
แมนยาเบิดไปหาชุดแล้ว
ไปกวดว่าวานนี่ว่าสิไป
ครับได้แต่แวะทักยาแหล้ว
ไปชักยาบ้านเฮานี่บ่
แม่น
ไข้ขึ้นบ่บ่ะ
ก็ไข้ขึ้น เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไข้มันบ่ได้ขึ้นเด้
ข้างในได้ตู้ชอดสงกรารได้เป็นไข่ก็บ่ได้ลินสงกรารไหน
เลย นั่นแหละ
เนาะ
พยายามพักผ่อนหลายๆแม่น
สิหดน้ำบัดย่านไข่ขึ้นได้ฮะ อ่าพักผ่อนให้เช้าเด้อจะได้สงกรารบ่ได้ลินได้
เลยยังบ่โดนได้นี่เนาะ
โอ้
ยังบ่กี่มื้อนี่
อ่าว่าเออมันยังคือเอาเอาเอาผัก เอาออกอันนี้น้องมะนาวน้องมะนาวกดออกอันนี้ ให้ยาวเพียดเครื่องตันทางขึ้นเพื่อนตัวเองมันแนว คนก็รอด รอดไปรอดมาแล้ววะเอาออกก่อน
ต้องมัดเช้านี้เนาะ
พี่มัดใส่เสาตัวพี่ นี่มามามัดใส่เสาตัวพี่ เป็นว่าบังแดดมันนะมันโมเป็นแนวเนาะเพราะสิเอาเพียกเครื่องตันเพื่อนตัวเอง
ตันทางขึ้นบ่
อ่า เพียกเครื่องได้ไหมสิว่าคนบ่ได้รอดพี่น้องเนาะ
แม่น
มาทางนี้ก็ถูกบ่ได้ได้
ข้างโน้นนี่นะข้างโน้นแต่ว่าเอาแก้ออกมาผูกใส่ตัวนี้ เออข้างโน้น
เจ้าก็มามัดตัวพี่ พกออกเลยได้นี่ดึงลงเลยได้นี่
เออ มาใช้ตัวนี้มานี่
นี่มัดกับมัดใส่ตัวนี้
เออ
อ่าพอดี ตันนะครับตัน ตันสิ่งดีๆเข้าเพื่อน
อืม
ขึ้นมาเราตู้มาเลยขึ้นมาเลย
เออมีเสียงเทศน์เสียงลำเนาะมื้อนี้เนาะอ่า ได้บาดนี้
ได้บาททางขึ้นเฮือนกะให้เป็นทางขึ้นเฮือนได้บ่เอาไปสีนั่งห่มเฮือนบ่มาเงียบเข้ามา
นั่ง ได้ได้ได้
ยังเป็นใคร
สบายดีเด้อ
เป็นอะไรชิลิงชิลิงตื่นแล้วบ่ได้นี่ฮะ
ตื่นแล้ว
ได้ข้าวลายเรากินข้าวแล้วนอนกินข้าวแล้วนอนมาจักอันนี้ใช้ปลานะเบิดเลย
เบิดแล้ว
แบ่งกันดีกว่า
ปลาอันเหล่าปีกหนึ่งวันนี่นะ
คือว่าเห็นได้ฮอดปลาขอปลาคอพวก
พอดีได้ปีกหนึ่ง
ปลาน้อยได้ได้หลายบ่
ปลาชิวนะได้พะมุก
เห็นตุคามไทยปลาต้องไปกินปลากับมาชวนกันนั่นนี่โอ้มันเอาเกิบโอ้โห
อืม
ปลาน้อยนี่เอาเกิบหาตีปากมันลดทำย่านนะ
สายพื้นสายไพ่อยู่ใน
เด้มันย่านเลยคำบตีมันมันบ่บ่ย่านเนี่ย
ลงตารางเขาได้
ลูกมันห้องมาดิ
เอาลงผัดห้อง
ไปก่อนเลยมาเพื่อกันไปห้องกัน
มาค่อยนี่โอ้
เธอไปได้บ่
มาค่อยนี่เกิบ มันก็ยังบกล้ากัดหวานสิกัดหนิดนึงกันเอาเกิบตีปากมันแต่ยังน้อยมันก็ลื่นเลย แต่ทำนี่มันก็บกัด
อืม
แล้วก็ขึ้นทางเฮือนก็คือกัน เนาะขึ้นทางเฮือนนี่แม่นแนวได้ห้องเองไงขึ้นมาค่อยนี่โอ้เรียกมาต้องเรียกเผาเฮือนแม่นสิเรียกขึ้นทางเฮือนเนาะ
แม่น
ไฮโซได้เพิ่นเฮ็ดขึ้นทางหอกทางเฮือนอีก
ตัวนั้นใหญ่แล้วตัวนั้นเนาะเดือตัวนี้แหละยังดื้ออยู่
ขึ้นอย่างได้บาทนี่
อืมคือหยัง
ไปเอาอยู่ใช้ป่าวานนี่
อยู่ห่วยเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดอะไรเพิ่นดูดบ่
สอดเนาะ
อันหารชอดเอาบ่นั่นน่ะคันดูดคือสิสิได้หลายเนาะใช่เพิ่นว่าจะว่าเพิ่นสิดูด
มันอยากเบิดเลยเนาะ
ขาดสอดเอายังได้ฮอดปลาคอฮอดปลานั่นเสียเนาะ
ปลาขาว
คันดูดนี่คิดว่ามีบ่ปลาคอใหญ่
บ่มีดอก
ฮะ
บ่มี
ปลาคอนอยู่ลุ่มผู้ใดตัวใหญ่มันเนาะมันสิไปได้มันง่ายๆยังมีอยู่อ่ะมันเพอๆนั่นเขาดูดเบิดนั่นมันมุดอยู่ขี้ตมหัวปลาคอใหญ่นะลี่อยู่ขี้ตมบนมื้อนี้บ่ได้ไปบ่มื้อนี้คิดว่าจะไปใช้มื้อนี้
ไป ไปนะ
ไปนะเฮ็ดหยังแน่บ่พัก
พดพักพดหยาน้ำมันเด้อ
ชักบ่จะไปวานไปความมวลบ่
ไปใช่ดู
เอาไปน้ำกันนะว่าวาน
ลงปลานะ
อ่ะ
อืมก็งัวไปได้มันฮ้อนเนาะแต่ลงโกนห้วยใครแน่มันเย็นเนาะ
ฮะ
ลงโกนห้วยใครแน่มันเย็น
ลงโกนห้วย จะลงไปอาบน้ำบ่
ลงไปทายน้องมะนาวเลย ลงไปดังเบิ้งน้องมะนาวสอนปลา
สอนก็ภายแน่นำมานาสอน
เราสอนกับลงตือเนาะ
จะแม่เพิ่นนำบ่
นี่
เห็นจ้อนส่งเสียเลยเมื่อวานนี่ปิงบ่ได้มีบ่
อืม
ย่านปิงค่อยน่ะ งูเด้
บ่มี
งูป่าก็บ่ได้เห็นบ่อย่าว่าเห็น
อืม
ย่านบ่งูจะย่านบ่
ย่านแล้ว
ฮะ
ย่าน
คำเฮ็ดสอนได้ สมมุติว่าสอนขึ้นมาจะแย่งได้เฮ็ดได้
สิทิ่มอะเนาะ
กินได้บ่งูป่านี่
ไล่
เคยกินบ่
อืม
คืองูว่าได้จ้ะ
เอ้าเพิ่นว่าสิไล่อยู่
จะเคยเห็นคนกินอยู่ได้คำโตมันใหญ่
นี่เพิ่นเขาเจ้ามกบ่
บ่ชั่วเด้เห็นบ่
อืม
ชั่วบ่หรือปีก
มุกใครอยู่
ฮะเจ้าเคยกินบ่จังน่ะ
ปิ้ง บ่เคยดอก
งูนี่
แต่
งูเห่าก็เคยกินอยู่บ่
งูเห่าบ่เคย
งูเห่างูสิง
งูสิงเคย เคยเห็นแต่ในคลิปนะว่างูงูป่างูหยังนะในคลิปเพิ่นเฮ็ดนะเนาะพี่น้อง แต่ว่าเรายังบ่ได้เคยเฮ็ดกินเองจักเทื่อมีแต่เห็นเขาเขาเจ้าเฮ็ดลงคลิปมาเด้
อืม เมื่อคืนนี่บุญบ่เมื่อคืนนี่
บุญ
มีตู้บ่
นอนหลับอยู่บ่
รับอยู่บ่
นอนบ่หลับ
ไม่ได้ลุกไปเต้นเนาะครับบ่
อืม
เขาขายเครื่องเต็มบัดบ่แท้นี่
ท่านสินอนแต่ช่วยชัง
เออ
บ่ได้มาพี่แล้วขายเครื่องขายผู้
เขาขายแต่หม่งพุทธ
อืม
เสียงตู้มันคืนได้ตึมๆแล้ววงบ่
อืม
คือเฮือน คือเฮือนติงหยุดหยุดได้เจ้าได้ยินบ่ทางเฮือนเจ้าฮอดบ่
ได้เคยยินอยู่ฮอดคือกัน
ฮอดคือกัน แต่ฮอดฮอดอยู่เฮือนข่อยยังได้ยิน
อืม
ได้ยินอยู่
อยู่เหนือยังได้ยิน
ปิดปากมันขึ้นมาพี่
อ่า
จนนอนจนหมอจ เฉือนเทือนนะ
อืมตื่นแล้วจังสีเนาะ
ตู้แต่ท่าบ่
เมน
เบ็ดล้วน <laughs> อะไรกันตู้
ตึ๊ดตึ๊ดจังสีเนี่ยโฮมแย่ก็ลงคนอีกเนาะ
ได้ยินว่าเรือนข่อยได้นะ
ดังนี่เนาะคันเราไปวัดน้อยกับลังฮอดบ้านเขาเนาะ
พูดแล้ว
อืมลังนี่ถูกเรา
ดังเลย
นอนก็นอนเนี่ยนอนก็
เป็นได้ข่าวแซ่บอยู่บ่
เดี๋ยวไปเจาะ
สี่สอบนะยังบ่ได้เบิดครับตัวสอบเครื่องกันนะขออยู่ฮอดยามนานะ
นอน
ฮอดเด้อันว่าบ่ฮอดคำว่าขายนะบ่ฮอดแท้คำขาย
อืม
หิวนอนเนาะไปนอนเบิดคืน
เดี๋ยวจะได้ปะ
เออเอาตัด คนละคนน่ะดีเนาะกับตอนที่ถือมัดไว้ตอนจ้อยแห้งตอนนั้นเนาะเคยเคยติดน้ำหนักเพิ่นอยู่บ่ตอนน่ะเพิ่นจักโลตอนน่ะบ่ตอนเจ้าอยู่อยู่อั่นตอนเจ้าถือมัดไว้แต่เจ้าจือบ่เจ้าจักโล
บ่ติดนะ
ประมาณสี่ชิปไปปลายๆนี่แหละ
ไปติดวันนี้ไปติดหนึ่งตอนอยู่หมอหาสิบหาสิบหกโล
ตอน ตอนนี้ขอยว่า
กูได้หาสิบ
หกปลายตอนนี้
อืม
เนาะ
แม่นประมาณหกสิบปลาย
เอาคือเหี่ยวได้เคยบัดนี้
ใช่บาทจัก
กำลังมวนเนาะ
อืม
จักบาทแล้วจักบาท
แต่แต่น้องมะนาวเห็ดเถียงหน้าใหม่ยังบ่ได้ไปลิ้นบ่ได้เยี่ยมเบิ่งเนาะเย็นคักแล้วบ่บัดนี้
ไป เย็นอยู่
วงใหม่หมดเลย แรงมากก็บ่ได้ช่องบ่บัดนี้เจ้าเฮ็ดเทิบออกไปจนไกลเติบ
โดยแม่น
อืมผ่ากระเตะได้ใช่อยู่บ่
ใช่
ใช่ไหมใช่เบิด
ข้างเหนือ
ใช่แต่ข้างข้างก็ได้
ข้างเหนือข้างตะเวนขึ้น
ข้างพี่ข้างข้างหลังไม่ได้ใช่
บ่
ข้างหน้าก็ไม่ได้ใช่
บ่
ชื่อแผ่นเดียวสัน
สองมันตัดใจเด้
อืม
ยังเหลืออีกเด้ทางใน
ข้างหน้าคือไม่ใช่เห็นเลย
เราบ่ใส่
อ่าข้างหน้าเนี่ยจงไว้แนมลงไปใช่ให้หน้านะบ่
แม่แม่นถ้าใช้มันสิมืดตึ๊บบ่เลย
ขังบ่ได้มาฮอดเนาะ
ได้ลมเข้ากับลมออกดิ
นอนหน้านี่ครับแต่เวยามเวลาฝนตกนี่เนาะ
อืม
ฝนลิ้นนี่นี่นะ
ตุ่มผาดิ
เดือนจากเดือนยังบ่ฮอดดำหน้าแล้วบ่
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
ฮอดดำหน้าแล้วบ่
ก็เป็นชิปฝนตกดินเนาะ
เดือนสิบเอ็ดเดือนเก้าสิบบ่อื ม
เจ้าสิบสิบเอ็ดตอนว่าเฮาดำแล้วแล้วก็มันเข่ามานเขาอย่างนะบ่เข่าเฮาดำแล้วพอดีเขียวๆอะนะ
แม่น เออเขียวๆเดือนสิบเอ็ดเออเดือนเก้าเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเดือนเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดแหละ
เขียวแล้วป้าโทษเสียงเขียดอีเอ็ดอีเอ็ดอีเอ็ด ฝนตกลิ้น แต่เฮาเลาะเก็บอันนั้นบ่
เก็บยังตุ
น้ำผลลิ้นเลาะเก็บมันเสียงกิโลบ่มันตกลิ้นแล้วมันถ่วมหูมันเด้ เคยบ่
เฮ้ย
เฮาเลาะตามคันนาเนาะเมื่อนั้นกระจูงควายบอกกับงัวนั่น
อืม
เลาะคันนาเด้ยามหนาวะเฮาปล่อยไปได้บ่
เออ
คักอะไรยามนั้นนะได้กันอาบน้ำมาตุ้มผมไปนอนเบิ่งฝนตกลิ้นบาดนี้
คักปานยัง
น้ำขาวเปื้ออยู่ได้อยู่ตรงนา
อืม
คักปันยังเนาะน้ำหัวใหญ่ไหลตาตาได้บ่ฮะก็หัวใหญ่ขึ้นมากขึ้นมาถ่วมบ่ตรงนาเจ้า
ท่วม
โคพี่ได้แบบโควังวางเจินพี่ได้มันเดียวเขาเบอร์พี่ได้
อ๋อ
ว้า
น้ำ
น้ำเต็มห้วย
น้ำเต็มห้วย
ไปโดดแล้วบัดเนาะโดดดิน
โยกล้าโดดน้ำห้วยใหญ่ใช่ไหมเนาะผู้ใดฉุลงหอดกับในเก็บของผู้ใด
อืม
ตาตาเนาะมันแห้งบ่แห้งวะอืมพระเจ้าเพอเพอรถห้วย จะเชื่อเรื่องพญานาคบ่เลย <laughs> น้ำลายญาติได้เนาะ
เนาะจักอิหยังมาใส่ได้เจ้า
อ่าพระจะไปกล้าลงว่าอืม อันโชคอันนั้นบ่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นงูใหญ่โชคห้องนั้นบ่ห้องอันนั้นไปเบิ่งนะบ่
อยู่หน้าข่อยก็มีงูใหญ่
งูสิงสงสัยเป็นงูสิง
อืม
งูเทียบกับงูเหลือมอ่านอยู่ในโพรงถ้ำพู้นอยู่พื้นดินอยู่เนาะงูเนาะ
งูสิงใหญ่
งูตัวแหลมใหญ่นี่โอ้ยมันอยู่
ซ้ำนี่เนี่ย
งูสิงอะไร
อยู่หน้าพ่อพ่อข่อยเห็น
บ่ได้จับเอาเชื่อบ่
ที่พอเราเห็นมีแต่โอ้โชคมาโชคมาอยู่ดีมีแห้งแล้ว
เจ้าสงสัยอยู่
มันมันอยู่หน้าข่อยก็มีมีมี
ใช่ ขึ้นมากินไก่เลยนะเนาะกินไก่แล้วแล้วก็ลงไปอยู่หูเนาะ
ยันแม่น มันจะลอยข้ามเลยข้ามไปข้ามมาอยู่เดนมันนี่พอเราว่าเราไปเลี้ยงงัวเราเห็นมัน
ระมัดระวังเด้อไปหาคุดนั่นคุดนี่
อืม
แถวหัวแถวหยังกะมันสิจกพอจกแล้วจกเข้าไปแล้วได้อันเน็ตมือหลดเนาะย่านเป็นงูเห่างูเห่างูเห่าเนาะหนังอยู่ในหูเด้
แม่ในเหิบในหยัง
เอาไปหากินนะระวังมันสิตอดมือ ตายแข่งเกเรเห็นบ่เขาลงเฟซวานนี่จะเบิ่งอยู่บ่
เบิ่งอยู่
วานชื่อนี่บ่
นี่
บ้านอันคนลาวอ่ะแน่งู
งูใหญ่เนาะ
งูหยังอ่ะนะ
จักได้ข่อยเบิ่งคือแค่งู
ข้างเรือง งูข้างเรืองเหรอคนลาวเอิ้นนะ
อืม เป็นกันป้องกันเป้งเนาะ
คนไทยเอิ้นอะไรจงอาง
บ่เออ
โตสมคานี่วะ
จงอางเฮ้ยเฉพาะเนี่ย
สองโต
อีหลาข้อเรืองบ่
สองโต
อืม
ข้อมันเรืองอีหลา
อ๋อเรืองรวยวะแมนหลีข้างเรืองแน่สมมติว่าอีหล่าข้างเรืองแต่ว่าอยู่ไทยน่ะเพิ่นเอิ้นงูจงอางบ่
อืม
สิบ่อยตายนะไดมันแทนน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังใช่แล้ว
อืม
มันไล่เชิงกันอยู่อยู่ดงงูนะ
เออ
ไล่ไว้จักว่าได้เขาว่างูเนาะ
พอมันเชิงกัน มันเชิงกันน่ะมันปบเพิ่นแล้วมันน่ะงูนะ
พบเพิ่นแล้ว
อยากไปเอามัน
อืม
อ่ะผู้ตายนั่นคือว่าไปสองคน
อืม
ตายผู้หนึงแล้วมัน มันเลื้อยเข้าหูบาดนี่เบิดสองโตวนะดึงหางกันไว้บาดนี่
มันเป็นแต่นายแฮะเนาะ
อืม
ดึงหางกันไว้ตัวหนึ่งตัวผู้น่ะน้อยเนาะงูนี่เนาะตัวแม่น่ะสิใหญ่ดึงหางไว้รถดึงออกมาตัวหนึ่งบาดนี่ตีมันตายแล้วตัวหนึ่งบาดนี่ตีมันน่ะ
แม่น
เก่งได้ปกติเนาะตัวอย่างนี้
ตัวที่สองบาทนี่ อันเพิ่นเพิ่นบอกผู้หนึงไปเอิ้นพ่อมาเอานะให้มาเอาช่วยกันนะ
อืม
อืม
แต่ว่าเห็นพ่ออยู่หน้าอยู่อย่างน่าสงสัยดึงบาทนี่ตัวที่สองโง่มาบาทนี่
งูใส่ตัวเองดิ
โง่มาใส่ช่วงนั้นถึกมือถึงอย่างแดะมันครบ
เรียบร้อย
แล้วก็ตีตอนนั้นยังไม่ตาย ตีกับมันก่อนตีตายสองมดสองโตงูนะได้รถอันโดนโดนไปรถแข่งกันได้คือกัน
คนน่ะ
คนนั้นผู้ตีงูนะกะโตซีดเบิดเด้เขาลงเพชรเด้
เออ เห็นอยู่
นอนเกเรเยอะโตซีดเบิดเลย
ผิดมันเนาะ
ผิดมันเอาไปห้องหมอกับบ่ทันขี่ใช้รถไถไปแบบนี้ใช้รถไถไปรถบ่ฮอดฮอดบ่ฮอดฮอดห้องหมอซะ
ผิดก่อน
ฮอดกับเขตนอกจากสิมีอยู่หรือบ่เซรั่ม
เนาะ
ฉีดกัน
กันผิดเนาะ
อ้าวเห็นว่าจะไปใกล้มันเด้อเห็นจะไปโอ้ยงูใหญ่ว่าว่าแต่งูสิงจะไปไล่มันเลยเนาะเสื้อสีอะคือกันคืออย่างกับมันงูเห่านะ
อืม
งูสิงนะมันจะมีงูเห่าตัวสีดำก็มี
ดาวเขาเรืองอันงูตัวสีดำจักงูยักษ์คนว่า
ดาข้างเรืองแล้วดำดำๆเมะสะถ้าเบิ่งอยู่เพชรว่านี่ตัวแม่นะซ้ำอยู่สำขาเนาะ
ตัวลำในงูเรือมบ่เขาว่าน่ะตัวลำเนาะ
อยู่ด้วยอยู่
ดำน่ะเหลือมดำเหลื่อมๆนะงูเหลือมคำมาใหญ่ๆนะตัวผัวน่ะน้อยๆหนึ่งเด้ซ้ำแขนนี่บ่ผัวนะ
งูเรือม
ตัวแม่เราทำขาเนาะ
อ๋อตัวแม่ใหญ่ยาวยาวเด้องูจงอางนี่ยาวเนาะ
อืม
เออเราชูเรื่องงูชูพังมึงข้าวอยากยังคิดยังกินนี่
สิคิดหยัง
อยากนอน อยากนอนพังอยู่บ่หรือว่าพังไงบ่ตั้งใจพังไงบ่
จากนอนเลย
อืมกินแต่บ่ข้าวเช้า
ยัง
ยาได้กินปกติอยู่บ่
ยังไม่กินหากระตื่น
อ่า เน้นในเรื่องยา บอกสาวกึมโยมมื่อน่ะคือว่าเห็นไปแว่เฮือน
ไปอยู่
บอกเล่าเด้ออาการไปใดเลยให้เราไปต่อแล้วแล้วเปลี่ยนยาให้เขากินแล้วมันมีแต่อยากนอนบัดนี้แต่ว่าเขาเศร้าแล้วเศร้าแลนเศร้าอย่างไรเอาว่าจากนอนบัดนี้เพิ่นสิเปลี่ยนให้เด้อ
อืม
ทักอยู่ว่าแพ้น่ะใกล้ชิแล้วหรือบ่
ยังก็ได้ค่ะนี่
เออเออทักต่อทักต่อ
เออเออโอ้ใครอยู่ซะเพิ่นทักบ่อื โอ้เสียดายบ่ได้ไปหาปลานำเด้เนาะไปไหมบ่มื้อนี้
บ่มี
ฮะมันมีแต่บอนช่อนวันเดียวบ่ซะ
เบิดอะ
บนถอดมันเดียวเนี่ย
มีน้ำของมันดิ
แถวเทิงน่ะคือมีอยู่น้ำแถว
มีอยู่หักหน้าเพิ่น
เพิ่นบ่ให้เอาบ่เออทางย่างบ่เพิ่นเอิ้นแถวน่ะ
เท่าได
ทางบางย่างบ่ห้วยใหญ่ทางย่างแถวเทิงขึ้นไปนะ
เดี๋ยวหน้าเสาคำหุ่นบกก็ได้ใส่เนี่ยค่ะ
แถวนั้นก็บกบ่
เดี๋ยวหน้าประตูเด่นก็บกเลยเหรอ
เมื่อกี้ข้อยเคยอาบ เคยไปอาบอยู่ทางบางย่าง โดดลงมาดิมันสูงห้วยใหญ่จะคาได้ทางบางย่างเพิ่นเด้อ
แต่ครัวพู
พุ่นได้ทางนาบ่อไม้
ทางเทิงผู้เนาะ
อืม
ทางนาบ่อไม้ทางนาเสาเขื่อนพุ่นได้
โดดโดดหมูโดดแชวแชวตัวเพิ่นน้อยกว่าหมูบาดนี่
อืม
กับตัวเทตัววิเขาหลุดยาวหลุดใจเนาะโดดเลยเขาเล็ดความโดดโดดตัวลงน้ำตาตัวลงน้ำตามันสูงว่าความสูงซ้ำซ้ำนี่เนี่ยเนาะซ้ำหลังคาฮอดขี้ดินเนี่ยเนาะหัวใหญ่เนาะ
อืมพูดแล้ว
โดดบวิดข่อยพัดต้องขีนอุบเลยแขนเกือก
บ่ได้มีน้ำบ่ฮะ
มีแล้วโดดบวิดจังหวะโดดฮอดน้ำเนี่ยฮอดขี้ดินดังอุบเลยแขนบาดนี้ เกือกเกือกไปเกือกมาหมูมาสิกเอาบาดนี้โดดปากกล้าโดดเลยหมูบาดนี้หมูโดดอะไรโดดวิดวิดหมูโดดใจกูว่าเฮ้ยวะ
หมู หมูสูงเด้
เอาไงวะคนโดดน้อยบาดนี้หมูโดดอะไรโดดต่ำโดดอะไรโดดต่ำคือคักเลย
โดดน้ำติ
เออเอาขึ้นอีกแล้วบาทนี่อ่า
อย่าคืน
ฮะ
อย่าคืน
เว้าเสียงเทศนี่ได้
อืม
ไปเราเป็นแน่เนาะโอ้ยังไม่ได้แกะช้ำเขานะ
ยัง
มึงเด้อได้ย่านฝนตกย่านน้ำถึกแดดเนาะตอนเช้าแดดแห้งดีเฮือนเจ้านะโอ้ย
ฮ้อนเนาะไปที่ไหนมื้อนี้
อืม
ไปไปไสมื้อนี้
นอนพักผ่อนได้เหรอแดดแห้ง
อืม
ให้ไปผูกแขนได้นะ
แฟนบ้านใด
สิไปผูกแขน
สวรรค์บ่เพิ่นเฮ็ดบุญปีใหม่เฮือนเพิ่นนะไปผูกได้เบิดเงินอีกได้เหมือนคิดง้อได้เทียนนี่แหละเนาะบ่ได้คิดง้อหยังไปเดียวกันกับโตเนี่ยนะเพิ่นมาหาบุญเอ่อคิดง้อ
แผ่บุญแผ่ผูกกผูกแขนเนาะขึ้นเฮือนขึ้นชาน
แต่ว่าในเมืองน่ะเฮาก็คักในนึงมันบ่เรื่องกินเรื่องอยู่น่ะเพิ่นเต็มที่เนาะ
อืม
มันเพิ่นเฮ็ดบุญนะเพิ่นย่านเฮาเว้าให้เด้
ข่อยกับเอิ้นข่อยกัน
มีงานเฮือนอยู่ไส
ขึ้นเฮือนบ้านโนนยางเฮือนใหม่ แต่ก็ไปพอเห็นหน้าเห็นตาผู้เขียนเราเวทีก็มาแล้ว มันใกล้เด้ใครเนี่ยแต่มันใกล้เอาขี่รถไปทางนี้ก็ได้
อืม เจ้าได้บ่ได้มีบ่ปีใหม่บ่นี้ผูกแขนบ่เมื่อคืนนี้เพิ่นฮอดบ่ใกล้ๆนี่บ่ได้ไปโม่บ่
ไปมูอยู่
อ่าแห่งใกล้ๆหนึงเนาะเฮ็ดง้อเด้ปีใหม่สิมาฮอดอีกแล้วไปดินใช้ปีใหม่คิดว่า
ไปเรียนตุกคำเนาะ
ดินย้อนตุคำบ่อย่าไปกินเบียร์เด้อกินแต่น้ำเป๊ปซี่ก็พอ
อืม
มีที่สระน้ำนะ
เคยกินแต่บ่เบียร์
เบียร์นะ
แต่ใหญ่มานี่
เคย
จะเฮิงเติบเลยบ่
เฮิงแล้วแต่กินแต่เฮิงแล้วแต่บุญประตู
อืมตอนนั้นเป็นพญาตินะบ่ตอนนั้น
ท่านได้เป็นเป็นแต่แมงนั่นเขาเศร้าเลย
มึงได้ยุงมือนะน่ะ
แมงนั่นเขาน่ะเศร้าเศร้าได้ก็พอดีเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าไปให้ไปหน้าธรรมดาปกติตอนประตูเสีย
เออตอนตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพญาติแต่กิน แต่ว่าใหญ่เติบแล้วบ่ซ้ำนี่แล้วบ่ตอน
อืม
เมาบ่กิน หรือว่ากินน้ำจอกก็ชื่อ
เมา เยี่ยมขึ้นมาเตะแข่งกับปะติง
กินจนเมาเลย
เออนอนแค่กี่ดอก
น้องบัดหมู่ลิ้นให้บัดกินครึ่งหนึงเลยคายทิ่มเนาะเพิ่นเอาไปได้
เบิดเบิด
เบิดเบิดน้องว่า
บุญอยู่นี่บ่เฮ็ดอยู่นี่
อืม
น้องว่ามึงกินแบบไรแบบเอ้าก็เบิดได้บ่เพิ่นถอกให้
อืม
เหลือบตาด้วย
มันกินบ่เป็นน้องอะ
แนวเข้ามา
กินน่ะต้องคนทิ่มน้ำเนาะมันจะบ่เมาพุ่นน่ะ
อืม
กินว่าสีส้มทิ่มมันเสียดายเนาะเงินทุกครั้งก็กินแต่เป๊ปซี่อะเนาะอืมแต่ว่าเหล้าเบียร์นี่ก็มาพะยะคันทางกายแข็งแห้งกะคำว่าผู้ผู้ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็กินอยู่แล้วเพิ่นกินจอกหนึงเบียร์นี่ กินคือว่าให้มันไล่สารพิษ
แม่น
ทางในเฮามันออก เบียร์มันก็ดีคือกันดีนะนึงเบียร์นี่ กินหลายก็บ่ดีบ่มีเงินซื้อกินหลายเนาะ
อืม
ไปหน้าบ่จะน้อยนี่อ้ายก็สิไปเวียกแล้วบัดนี้แต่ชื่อข่าวมาก็บ่ได้มาลิ้นนำ
อืม
อ่ามีหยังเว้าบ่สิไปได้เด้
บ่มีแล้ว
เอามีฮอนแดด
เด็ด
อ่ากั้งมัดอะมัดซำนี้พอบ่มัดหรือว่าเจ้าจากมัดกะ เวลาแขกคนมาเด็ดดึงลง
อืม
ให้สิไปตามทางขึ้นเฮือนขลำ
อืม
อ่าเนาะโอเคบ่มา
อืมโอเค
ไม่ เออตักเยอะละ
อ่าสบายดี
อืมสวัสดี
ดีมีแฮงเด้อบัดสุทุกคน
นี่มีแห้งเลยชูคน
อ่ากินข้าวเช้าแล้วบ่
แขนเฮือนแม่บ่ได้บอกบ่ใช่
บอกอยู่
จะบ่ได้ออกไปบ่
เนี่ยจังหวะเนี่ยพังเบิ่ง
ฮะ
จังได๋ซะ
โอแขนแม่ตู้ใช้มันออกมาจากห้องหมอ
ช่วงแรงช่วงแรงๆบ่
ช่วงสามโมงแรง
สามโมงแรงพอดีได้แดดอ่อนเนาะได้
คันว่าคอยออกมาคอยว่าจิแวเลย
อืม
เนาะอ่ะ
ไป
อ่ะพี่น้องเอ้ย
โอเคเนาะก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิร์ดทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของทุกคำในต้นจนจบ แล้วก็บกดข้ามโฆษณาทุกคำไปก็ขอบคุณขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทุกคำคือจะขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี